เนื้อหารายการนี้ผลิตจากความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เอาปืนจ่อหัวให้เชื่อ แต่ชมแล้วให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่าน
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์สมเจตน์แสงคำณเวียงกำพู เบอร์ดีใช้แล้วรวย เบอร์สวยใช้แล้วดีสำหรับคลิปนี้จะเจาะลึกถึงวิธีการเลือกหมายเลขโทรศัพท์ส่งเสริมชะตา สร้างความมั่งคั่งให้กับชีวิตของท่าน ก่อนอื่นต้องเรียนครับว่าตามแนวทางผม ไม่ถือว่าหมายเลขใดดีที่สุด และไม่มีหมายเลขใดเลวร้ายที่สุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทุกหมายเลขจะมีข้อดีข้อเสียในตัวเอง แต่หมายเลขโทรศัพท์ที่จะมีพลังส่งเสริมความก้าวหน้ารุ่งเรืองให้กับท่านนั้น หมายเลขนั้นต้องเป็นหมายเลขที่ดีตามพื้นชะตา เปรียบเหมือนว่า ถ้าท่านจะจัดแต่งทรงผมต้องใช้หวี แต่ถ้าจะตัดหั่นฟันแทงต้องใช้มีด ทำไมผมต้องหยิบยกหวีกับมีดมาเทียบกัน เพราะวิธีการจับคล้ายคลึงกัน ถ้าท่านใช้มีดไปจัดแต่งทรงผมก็ต้องได้เลือด หากว่าใช้หวีไปหั่นเนื้อก้อนใหญ่ๆ ปีหนึ่งจะขาดไหมครับ สิ่งหนึ่งสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาในโลกนี้จะเหมาะสมสอดคล้องและส่งเสริมกับสิ่งหนึ่งสิ่งเสมอ อ่ะทีนี้มาดูวิธีการเลือกหมายเลขโทรศัพท์ในหลักของผมนั้น เบื้องต้น จะบวกรวมสิบตัวตั้งแต่ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้าแล้วก็บวกรวมไปยันตัวสุดท้ายอันนี้เรียกว่าหมายเลขผลรวม แล้วแยกทำนายเป็นกลุ่มๆสี่ตัวหลังศูนย์แปดศูนย์เก้า ใช้ทำนายหรือมีพลัง กับความรักและครอบครัว สี่ตัวสุดท้ายใช้ทำนายหรือมีพลังกับการเงินและการงาน โดยการทำนายทั้งสองชุดนั้นจะทำนายประกอบกับผลรวม กรณีตัวอย่างครับท่านนี้เป็นสุภาพสตรี มีความประสงค์จะเลือกหมายเลขโทรศัพท์ส่งเสริมด้านการงานก็ต้องทำการวางดวงดาวหรือผูกดวงตามแบบโหราศาสตร์จากราศีเช่นเดิม โดยใช้ข้อมูลวันที่เกิดท่านนี้เกิดวันที่สิบสองเดือนที่เกิดตุลาคม ปีพศปีพุทธศักราชที่เกิด สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เวลาเกิด หกนาฬิกายี่สิบสี่นาทีจังหวัดเกิดกรุงเทพมหานครห้าข้อมาทำการวางดวงดาวหรือผูกดวงตามแบบโหราศาสตร์จากราศี เมื่อทำการวางดวงดาวหรือผูกดวงแล้วท่านผู้นี้เป็นผู้ที่เกิดตรงกับวันศุกร์แรมแปดค่ำเดือนสิบเอ็ดปีมะเมียลัคนาสถิตราศีกันธาตุดินดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์กุมตำแหน่งเกิดดาวพุธเนี่ยถือว่าเป็นดาวที่มีคุณภาพภาษาโหราศาสตร์เรียกว่าเกษตรคำว่าเกษตรเนี่ยไม่ได้หมายถึงการทำไร่ไถนานะครับแต่เป็นการเรียกมาตรฐานดาวที่มีคุณภาพดาวพุธเป็นการพูดการเจรจา อยู่คู่กับดาวศุกร์คนนี้เป็นคนพูดเก่งมีหลักเกณฑ์ในการพูดการเจรจาพุธกับศุกร์เนี่ยเป็นสังคม แล้วก็อาทิตย์อยู่ด้วยก็แสดงว่าคนนี้เป็นคนที่อยู่ในสังคมไหนก็ตามจะมีความโดดเด่นได้รับการยอมรับ มองไปหลังลัคนาในตำแหน่งลาภะ ภาษาโหราศาสตร์เรียกว่าลาภะก็แปลว่าลาภผล แต่ผมจะแปลลึกลงไปว่าสิ่งดีที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดคิดคำว่าลาภผลเนี่ยไม่ใช่ลาภน้ำตกเป็นโชคลาภหรือเป็นสิ่งดีที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดคิดผมยกตัวอย่างเสมอว่า หากว่าท่านถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งได้เงินหกล้านบาทมีคนถามว่าพี่จะถูกอีกเมื่อไหร่ เราก็ตอบไม่ได้ ดังนั้นการถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลในครั้งนี้ถือว่าเป็นสิ่งดีที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดคิด ซึ่งนี่ก็คือความหมายเดียวกับลาภะนั่นแหละครับฟังแล้วท่านอาจจะงงถ้างงก็กลับไปย้อนฟังใหม่ มีดาวจันทร์ซึ่งได้มาตรฐานดีโหราศาสตร์เรียกว่ามาตรฐานเกษตรคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ผมนอกเรื่องนิดนึง ดวงชะตาใครก็ตามถ้าดาวจันทร์เสียคนนั้นไม่มีเสน่ห์ไม่ว่าจะหล่อจะสวยนะฮะถ้าจันทร์เสียเนี่ยเข้าสังคมยาก อันนี้จันทร์ดีจันทร์ดีก็แสดงว่าเป็นคนที่เข้าสังคมได้ดีมีพฤหัสบดีร่วมด้วย พฤหัสก็ได้มาตรฐานดีเป็นอุด แต่ทีนี้พอพฤหัสกับจันทร์มาอยู่คู่กันนะครับมีเอฟเฟกต์ที่เสียต่อกัน โดยแนวทางผมผมถือว่าพฤหัสนั้นเป็นแผ่นดินและจันทร์เนี่ยเป็นน้ำพอพฤหัสกับจันทร์มาเจอกันทำให้บุคคลคนนี้ มักทำคุณไม่ค่อยขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้น เรามองก่อนดาวห้าดวงหนึ่ง สี่ หกดีมีคุณภาพ ส่วนสอง ห้าเนี่ยคุณภาพรองลงไป ขยับมาในเรือนปุตตะปุตตะเนี่ยแปลว่าบุตรก็ได้ แปลว่าความคิดใหม่ๆก็ได้ ดวงชะตาบุคคลใดก็ตามถ้าในตำแหน่งปุตตะมีราหูอยู่จะมีสองอย่างที่เกิดขึ้นเหตุการณ์หนึ่งก็คือเป็นคนที่มีความคิดอะไรใหม่ๆจอมโปรเจกต์คิดอะไรใหม่ๆได้ตลอดเวลาเพราะว่าราหูเนี่ยมันเป็นดาวแตกกระจายไปอยู่ในเรือนปุตตะปุ๊บก็ทำให้ความคิดเนี่ยเกิดบรรเจิดขึ้นเรื่อยๆแต่ในช่วงวัยหนึ่ง ภาษาทั่วไปบอกว่าวัยเจริญพันธุ์เนี่ยสุภาพสตรีที่มีราหูอยู่ในเรือนปุตตะต้องระวังท้องก่อนแต่งหรือมีบุตรโดยไม่ได้คาดคิดจุดที่ผมจะมองก็คือว่าดวงชะตาของท่านผู้นี้ราหูเล็งกับจันทร์แล้วเล็งกับพฤหัสราหูเล็งกับจันทร์เนี่ยครับทำให้เป็นคนที่มีพลังดึงดูดผู้คนมักจะมาให้ความช่วยเหลือเสมอ นะเพราะพลังดึงดูดคือจันทร์เป็นเสน่ห์ราหูเป็นแรงดึงดูด ราหูเล็งกับพฤหัสพฤหัสแปลว่า พฤหัสบดีนั้น หมายถึงทฤษฎี ราหูเป็นปฏิบัติ ดวงชะตาคนนี้จึงเป็นคนที่เก่งทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ มองตำแหน่งเล็งลัคนามีเกตหมายเลขเก้าอยู่ดวงชะตาไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะครับตำแหน่งเล็งลัคนาเนี่ยคือตำแหน่งคู่หรือภาษาโหราศาสตร์เรียกว่าปัตตนิมีเกตอยู่ดวงชะตาใครก็ตามที่มีเกตอยู่ในเรือนคู่ บุคคลผู้นั้นมักจะมีคู่ที่เจ้าชู้ คู่ความหมายนี้คือเนื้อคู่นะครับไม่ใช่คู่จรแล้วก็มีอังคารทำมุมโยกอยู่ในเรือนสุภะอังคารเนี่ยเป็นดาวที่เป็นดาวของการตัดหั่นดังนั้นช่วงชีวิตหนึ่งของบุคคลนี้จะต้องมีเรื่องเสียชื่อเสียงอาจจะเฉียดในเรื่องของการล้มละลาย นะฮะแต่ว่าดาวตำแหน่งการเงินเนี่ยดี ก็เป็นแค่เฉียดไม่ถึงขั้นล้มละลาย อันนี้ผมมองตามพื้นชะตาก่อน พอมองทั้งหมดแล้วเราก็มาดูครับว่าดาวดวงใดที่ให้คุณ ซึ่งจากที่ดูเนี่ยดาวที่ให้คุณก็คือมีดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวศุกร์เกตราหู ดังนั้นการเลือกหมายเลขโทรศัพท์ ก็จะต้องดูว่ามีเลขหลักคือห้าตัวเนี้ย สี่หนึ่งนะฮะสี่หนึ่งหก เก้าแปดต้องอยู่ประกอบในหมายเลขโทรศัพท์ทั้งสิบตัวหมายเลขที่รองลงมาคือไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้เสียก็คือหมายเลขห้ากับหมายเลขสอง หมายเลขที่ต้องหลีกเลี่ยงคือสามเจ็ดศูนย์ต้องหลีกเลี่ยงอันนี้คือดวงชะตาของบุคคลนี้ ทีนี้ ก่อนที่จะกำหนดหมายเลขให้เราจะต้องดูก่อนว่า ดวงชะตาบุคคลนี้ทำอะไรแล้วรุ่งทำอะไรแล้วดี ซึ่งปรากฏว่ามีหนึ่งสี่หกกลุ่มตำแหน่งเกิดแล้วก็มีห้าสองอยู่ ดวงคนนี้ถ้าทำด้านการตลาดมีราหูอยู่ในปุตตะปุตตะนี่คือความคิดใหม่ ทำด้านการตลาดหรือเป็นเซลล์เป็นพนักงานขายเป็นคนที่ขายสินค้า เหมาะสมที่สุดพอถึงตรงนี้ก็ไปจัดผลรวมครับผลรวมที่สอดคล้องกับงานด้านการขายคือผลรวมที่บวกรวมเท่ากับสี่สิบเก้าโดยวัตถุประสงค์ของบุคคลท่านนี้ต้องการที่จะเลือกหมายเลขโทรศัพท์ส่งเสริมกับการงานจึงให้ท่านเลือกหมายเลขโทรศัพท์ที่บวกรวมทุกตัวได้เท่ากับสี่สิบเก้าและสี่ตัวสุดท้ายเป็นสี่ตัวที่ให้ผลให้อิทธิพลกับเรื่องของการงานต้องเป็นแปดสองสี่หกหรือแปดสองหกสี่หรืออะไรก็ตามที่สลับกันไปมาในสี่ตัวนี้แปดสองเนี่ยเป็นพลังดึงดูดพอคุณเข้าไปคุยกับใครผู้ฟังก็จะคล้อยตามพอคล้อยตามก็จะมีการซื้อเกิดขึ้นสี่หกคือสังคมส่งให้บุคคลผู้นี้เป็นคนที่สามารถจะพูดเข้าสังคมได้ นี่คือวิธีการที่ใช้ในการเลือกหมายเลขโทรศัพท์นะครับและหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ดีตามพื้นชะตาท่านเปลี่ยนแล้วท่านไม่ต้องเปลี่ยนอีกอย่างที่ผมเปรียบเทียบว่าท่านเป็นหวีหรือเป็นมีดล่ะถ้าท่านเป็นมีดท่านถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะตัดหั่นฟันแทง ถ้าท่านเป็นหวี ท่านถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำการจัดแต่งทรงผม เลือกให้ถูกและชีวิตของท่านดีนะครับ ส่วนประเด็นในเรื่องของดวงดาวหลายท่านที่มาติดตามอาจจะงงว่าไอ้ดวงดาวเหล่านี้มันมาจากไหน ก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายให้ท่านฟังในคลิปต่อๆไปเพราะเรื่องโหราศาสตร์นะครับต้องเรียนว่าการศึกษาโหราศาสตร์นั้นท่านต้องใช้ประสบการณ์และความใจเย็น ปัจจุบันผมทำงานด้านนี้มากว่า ยี่สิบ ปี ยังศึกษาความรู้ด้านโหราศาสตร์อยู่ตลอดเวลานะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชมครับถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ถ้าคิดว่าใช่และเป็นประโยชน์แน่ๆ กดแชร์และอยากจะติดตามกันต่อๆไปอยากชมคลิปโหราศาสตร์ของผมไม่ได้มีแค่เรื่องเลขที่บ้านไม่ได้มีแค่เลิกคลอดไม่ได้มีแค่เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมยังมีเรื่องหลากหลายมากมายที่นำเสนอให้กับท่านก็กดที่ Subscribe ย้อนไปดูคลิปหลังๆของผมได้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกอำนาจบารมีคุณครูบาอาจารย์ของกระผมเองอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูคุ้มครองผู้ชมทุกท่านให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงรอดพ้นอุบัติเหตุโพยภัยทั้งหลายทั้งปวงที่สำคัญขอให้ท่านมีความมั่นคงมั่งคั่งยิ่งยิ่งขึ้นขอขอบคุณและสวัสดีครับ